สวัสดีครับ พบกับเอ็มสายบุญนะครับ วันนี้ครับมาพบกับวัตถุมงคลของหลวงปู่จื้อครับ กับเหรียญหันข้างพลิกชีวิตนะครับ รุ่นนี้ก็เป็นพระที่เพิ่งออกมาเมื่อปีนี้เลยนะครับ 2567 นะครับ กล่องรายการรุ่นเนื้อจะเป็นกล่องสีเหลืองอย่างนี้โอ้โหกล่องค่อนข้างจะใหญ่นะครับ อย่างนี้จมูกสวยแน่นอนไม่โดนแน่นอนกับพลิกชีวิตหลวงปู่จื้อนะครับ มาดูนะ ข้างในก็จะติดใบรายการชัดเจนนะครับ เดี๋ยวรุ่นนี้มาแบ่งปัน FC แน่นอนนะครับ FC เดี๋ยวมาดูว่าจะปล่อยราคาแบ่งราคาเท่าไหร่นะนี่ครับ อันนี้ติดใบรายการจัดสร้างรายการละ50เหรียญนะครับ อันนี้เป็นเนื้อทองแดงซาตินนะครับนี่ ทองแดงซาตินลงยาลายธงชาตินะครับนี่ เดี๋ยวขอจับเหรียญหน่อยข้างหลังเป็นยังไงครับ นี่ครับทองแดงซาตินลงยาลายธงชาติ ด้านหลังก็จะเป็นยันของหลวงปู่จือนะครับ นี่ต่อโค้ดเป็นโค้ดยิงเลเซอร์นะครับ ข้างบนก็จอดาวกระจาย นี่โค้ดศาลา2ตัวแล้วก็มีเลขนะครับ เป็นเลขไทย ในปี 2567 อันนี้เป็นเนื้อ ทองแดงซาตินลงยาลายธงชาตินะครับ ส่วนรายการต่อไปมีตัวอย่างรายการไหนมั่งวันนี้ อันนี้เป็นเนื้อทองแดงซาตินลงยาเขียวเหนียวซับนะครับ อันนี้สร้างกี่เหรียญ สร้าง50เหรียญนะครับ เนื้อทองแดงซาตินยาเขียวเหนียวซับขอบลงยาขาวนะครับ ข้างล่างเขียนชื่อรุ่นว่าพลิกชีวิตนะครับ โอ้ยเฮ้ยมี masterpiece ด้วย โอ้โห masterpiece นะหมายเลข20นะครับ ถ้า masterpiece โค้ดศาลาตอกไหนอะ ขอดูโค้ดศาลาแป๊บถ้า masterpiece จะตอกยังไง มีไหมพี่มีไหมช่วยกันดูหน่อยนะครับ ข้างบนมีจอดาวกระจายแต่โค้ดศาลาล่ะ ถ้า masterpiece ไม่เห็นเนาะ นี่ครับอันนี้ masterpiece นะครับอ่ะ ต่อไปครับ ต่อไป โอ้โหอันนี้ทองแดงครับ อันนี้ทองแดงซาตินลงยาแดงโอ้โหลงยาแดง หลังลงยาไหม โอ้ย masterpiece เยอะเลยอะ เอาเรื่องหมายเลข15เอาแล้วไง masterpiece เพียบเลย masterpiece เพียบเลยเอาแล้วไงมีอะไรอีกมีอะไรอีก มีอะไรอีกมีอะไรอีก <laughs> โอ้โหอันนี้น่าจะเป็นกระไหลทองหรือทองทิพย์ขอดูนะครับอันนี้เป็นกระไหลทองนะครับ กระไหลทอง กระไหลทองต่อโค้ดศาลาถ้าไม่ลงยาหลังก็จะเป็นโค้ดเลเซอร์อย่างนี้เลยนะครับอันนี้กระไหลทอง ต่อไป อันนี้เป็นเนื้อ อะไรเนี่ย เป็นเนื้อทองทิพย์ซาตินนะครับ masterpiece โอ้โห masterpiece อันนี้เป็นทองทิพย์ซาตินนะครับหมายเลข19ครับนี่ masterpiece นะ ลงยาน้ำเงินนะครับไป masterpiece มีอะไรอีกมีอะไรอีก masterpiece เยอะจังรุ่นนี้ อันนี้ทองทิพย์ซาตินเหมือนกันใช่ไหมครับเนี่ย ขอดูบรรยากาศนะทองทิพย์ซาติน masterpiece หมายนี้ลงยา ไล่สีนะครับ ผมว่าน่าจะ masterpiece นะเนี่ยถ้าดูแล้ว โอ้ไม่ masterpiece ครับนี่หมายเลข40นะองค์ต่อไป โอ้โหอันนี้เนื้ออะไรทองแดงผิวลุ้งเหรอ หรือทองอะไรทองแดงผิวลุ้งครับ ทองแดงผิวลุ้งโอ้โหลงยาขาวตัดกับ สีทองแดงผิวลุ้งได้ดีมากเลยนะครับเนี่ย อันนี้ก็นี่ครับโอ้โหหมายเลข1ตัวเดียวเอาแล้วไงเอาแล้วไงใครจะได้ไป เดี๋ยวแบ่งปัน FC นะครับ <laughs> โอ้โหอันนี้เนื้ออะไรครับเนี่ยขอดูหน่อย นี่น่าจะเป็นมหาชนวนหน้ากากนะ มหาชนวนหน้ากากนวะโอ้โห อันนี้เป็นเนื้อมหางานหน้ากากก็คมชัดนะครับนี่อันนี้มหาชนวนหน้ากากนวะ เลขโค้ดเหมือนกันหมดเลยเลเซอร์นะครับต่อไป มีอะไรอีก โอ้โห อันนี้ทองแดงลมดำใช่ไหม ทองแดงลมดำยาเขียวครับหมายเลขอะไร หมายเลข31ทองแดงลมดำยาเขียวนะ นี่ต่อไป โอ้โหมีฝังเพชรด้วยเหรอ เฮ้ยเอาแล้วไงเอาแล้วไง เอาแล้วไงขอดูหน่อยฝังเพชรเหรอเนื้ออะไรเนี่ย ทองแดงมันปูฝังเพชรซีแซด นี่ครับโอ้โหอันนี้ใครชอบคลาสสิกแบบไม่ลงยานะนี่ครับ ฝังเพชรซีแซดทองแดงมันปูอย่างนี้ก็คลาสสิกดีอีกแบบนะเนี่ยทองแดงมันปูฝังเพชรซีแซดนะครับนี่ ถือว่าคลาสสิกเนาะผมว่าเข้ากับลงยาธงชาติเลย <laughs> ดูตอนนี้ทองแดงซาตินโอ้โหได้อยู่นะเนี่ย สวยดีนะครับต่อไปครับ มีอะไรอีกไหมแอบอยู่ โอ้โหกระไหลอันนี้กระไหลเงินนะเนี่ยน่าจะกระไหลเงินใช่ไหมครับนี่กระไหลเงินยาเขียวครับ กระไหลเงินยาเขียว masterpiece masterpiece มีอะไรอีก โอ้โหอันนี้ฝังเพชรอีกแล้วน่าจะเป็นมหาชนวนหรือเปล่า ทองแดงโบราณครับฝังเพชรนี่อันนี้ทองแดงโบราณนะ มีอะไรอีก โอ้โหไม่ค่อยซ้ำเลยอันนี้เนื้อ ฝาบาทหน้ากากนวะอันนี้ฝาบาทหน้ากากนวะนะครับ มีอะไรอีกครับโชว์พี่มีอะไรอีก โอ้โหอันนี้ทองแดงซาตินยาม่วง ก็ฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับ โอ้โหนี่ลายเสือทองแดงซาตินเยอะเนาะนะครับแล้วก็ฝากติดตามในไลฟ์สดวันนี้ได้เลยสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ